ต้องขอบอกตรงๆเลยนะครับว่าจำหน้าพวกเธอกันไว้ให้ดี นักเรียนมีกันเยอะขนาดนี้นะครับ แต่คุณครูเนี่ยนะมีแค่หนึ่งคน ช่างน่าอิจฉาจริงๆเลยนะครับ ครับผม บอกให้นักเรียนเนี่ยนะครับเบียดชิดตัวกลม ลิฟต์เกิดอาการขัดข้องครับผม ก็เลยต้องนั่งก้มครับอยู่กับอาจารย์แบบนี้ และอยู่ดีไม่ว่าดีอาจารย์มึงอยากกินหมี่ทำไม มันใช่เวลาไหมเนี่ย นักเรียนเขาติดลิฟต์กัน โถเฮ้ย ชีวิตฉันทำไมมันน่าอำพันอยู่แบบนี้ คลิปนี้เป็นการแสดงนะครับ มีมุมกล้องและเซฟตี้สำคัญ เข้าเรื่องกันมาแบบตามนั้นนะครับ ณ สถานที่โรงเรียน ในช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ตัวนักเรียนเนี่ยครับก็ต้องรออาจารย์มากดออด และเป็นที่แน่นอนนะครับ ก่อนอาจารย์กดออดก็ต้องเช็คชื่อ และที่สำคัญก็คือวันนี้เนี่ยครับอาจารย์เนี่ยนะจะปล่อยพักเร็ว ก็เลยให้นักเรียนได้ตั้งแถวครับ และก็ลงลิฟต์ไปพร้อมกัน โดยที่จริงๆนั้นนะครับลิฟต์เนี่ยมันใช้ได้แค่ครูบาอาจารย์ เด็กนักเรียนคือใช้ไม่ได้ครับ ต้องขึ้นลงบันไดเท่านั้น มันก็เลยทำให้เด็กสาวพวกนี้เนี่ยครับรู้สึกตื่นเต้นจัง รีบเข้าแถวตามนั้นนะครับเพื่อเข้าลิฟต์คุณครู โดยที่มันไม่รู้อะไรซะแล้วว่าลิฟต์เนี่ยนะมันมีขอบเขตน้ำหนัก กดขึ้นชั้น 6 ปั๊บนะครับลิฟต์เนี่ยนะก็ได้พุ่งขึ้นทันตา เด็กนักเรียนนี่คือหวือหวาครับบอกครูคะหนูรู้สึกหูอื้อ ครูก็แบบนี้แหละจ้ะคือลิฟต์ของโรงเรียนเรา และเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับก็ได้ยืนเมาท์บอกอาจารย์ของเรามันใจดีจริงๆ จากนั้นลิฟต์ก็ได้กระตุกนะครับเหมือนอาการเหงา ตัวนักเรียนก็ได้ร่วงราวครับพร้อมกับไฟดับอีก